มาเรียนรู้การมอบหมายงานให้นักเรียนใน Google Classroom นะคะ หลังจากที่คุณครูได้สร้างชั้นเรียนไว้แล้วนะคะ คลิปนี้ก็จะมาสอนการมอบหมายงานให้กับนักเรียนนะคะ เหมือนเดิมนะคะ เราก็จะใช้ Google Chrome เหมือนเดิมนะคะ คุณครูเข้ารหัสนะคะ ได้แล้วนะคะ เราก็จะไปที่ Google Classroom นะคะ เราก็จะเห็นชั้นเรียนของเรา นะคะ ที่เราได้สร้างไว้นะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะมีนะคะ ถ้าคุณครูก็สามารถเคลื่อนย้ายนะคะ ห้องเรียนให้มีการจัดเรียง นะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นม3/1 3/2 3/3 นะคะ ห้องเรียนที่คุณครูสอนเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปมอบหมาย งานให้กับนักเรียนนะคะ ในชั้นเรียนของคุณครูนะคะ แต่นะคะ เดี๋ยวเรานะคะ จะไปลองนะคะ เป็นนักเรียนนะคะ เป็นผู้เรียนว่านักเรียนเนี่ยจะเข้าชั้นเรียนของคุณครูได้อย่างไรนะคะ ของครูผู้สอนได้อย่างไร คุณครูก็มีรหัสชั้นเรียนอยู่แล้วใช่ไหมคะ ตรงนี้ หรือถ้าคุณครูเนี่ยมีเมลของนักเรียน ในไลน์ห้อง คุณครูก็สามารถเอาอีเมลของนักเรียนเนี่ย มาเชิญนักเรียนนะคะ ในตรงนี้นะคะ เอาอีเมล คุณครูก็คลิกสัญลักษณ์นะคะ เชิญตรงนี้นะคะ แล้วก็ใส่อีเมลนะคะ ของนักเรียนลงไปนะคะ เช่น นะคะ จะเชิญนะคะ นักเรียน นะคะ คนนี้เข้าชั้นเรียนนะคะ ก็คลิกคำว่าเชิญ นะคะ นี้ก็ได้ อันนี้นะคะ อันนี้ในฐานะที่คุณครูเนี่ยมีเมลของนักเรียนทุกคน แต่ถ้าคุณครูไม่มีเมลนะคะ คุณครูก็ให้รหัสของชั้นห้องเรียนไปนะคะ อย่างเช่น 3/1 เนี่ยนะคะ รหัสนะคะ ก็คือตรงนี้นะคะ คุณครูก็จะเอารหัสเนี่ยฝากไปกับคุณครูที่ปรึกษาชั้นม3/1 เนี่ย ส่งไปให้เขาในไลน์ก็ได้นะคะ แล้วก็ ให้เขาเข้าชั้นเรียน หรือคุณครูเนี่ย ถ้าคุณครูสร้างเว็บไซต์นะคะ ด้วย Google Slide หรือเว็บอะไรต่างๆ คุณครูก็สามารถที่จะเอา รหัสห้องเรียนเนี่ยนะคะ อาจจะมา ใส่ไว้ใน Google Sheet นะคะ แล้วก็เอาไปแปะไว้ในเว็บไซต์ หรือจะเอาเนี่ยส่งลิงก์ไปให้กับนักเรียนเลยก็ได้นะคะ ฝากคุณครูที่ปรึกษาก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราลองเข้าชั้นเรียนของ ลอง เป็นนักเรียน3/2นะคะ ก็ก๊อปรหัสชั้นนะคะ เราลองไปเข้าชั้นเรียนในฐานะเป็นนักเรียนเราลองสลับอีเมลนะคะ ลองเป็นเมลตัวนี้ เมื่อกี้ก็เชิญนะคะ เข้าไปในเมลตัวนี้นะคะเข้าในชั้นเรียน เดี๋ยวเราไปลองดูว่า ถ้าเราเชิญด้วยอีเมลเนี่ย มันจะมีลักษณะยังไงเด็กก็เขาก็จะส่งไปในอีเมล ว่า ครูผู้สอนเนี่ยนะคะชื่ออะไรเชิญเข้าชั้นเรียน นะคะอันนี้ก็ จะมีว่า นะคะ คำเชิญให้เข้าร่วมชั้นเรียนรายวิชาวิทยาการคำนวณอย่างเงี้ยนะคะเด็กก็จะ เข้าไป นะคะแล้วก็คลิก เข้าร่วม ตรงนี้นะคะ กลับไปที่ชั้นเรียนอีกครั้งถ้าเข้าไม่ได้นะคะอาจมีปัญหานะครับชื่อผู้ใช้เดียวกัน เราลองไป ใช้วิธีการก็คือเข้าร่วมชั้นเรียน นะคะโดยการ เข้ารหัสนะคะ ก็ ใส่รหัสที่เราส่งให้เขานะคะเขาจะใส่รหัสลงไปนะคะแล้วก็เข้าร่วมชั้นเรียน นะคะ ตรงนี้ นี่ค่ะ เด็กก็จะเห็นนะคะว่า นะคะ ครูผู้สอนเนี่ยเป็นใคร นะคะ มีรูปครูผู้สอนเรียบร้อยนะคะ เด็กก็จะเข้าชั้นเรียนแบบนี้นะคะเขาก็จะเข้าไปแล้วก็จะมีถ้าคุณครูส่งงานมานะคะเขาก็จะเห็นงานนะคะตรงนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปฐานะของครูผู้สอนนะคะว่าเราจะมอบหมายงานชั้นเรียนให้กับนักเรียนได้อย่างไรนะคะ กลับไปที่เมล ของครูผู้สอนนะคะ เราก็จะ เมื่อกี้ นะคะรายวิชาวิทยาการคำนวณ 3/2 นะคะเด็กเข้าไปแล้วนะคะตรงนี้นะคะ เราก็จะนะคะไปมอบหมายงานให้กับนักเรียน ก็ไปที่เมนูคำว่า งานของชั้นเรียนตรงนี้นะคะ มันก็จะมีเมนูสร้าง นะคะ มอบหมายให้นักเรียนชั้นสร้างคำถามงานใช้หัวข้อเพื่อจัดลำดับโครงสร้างโมดูลจัดเรียงลำดับนะคะที่ต้องการแสดงต่อนักเรียนนะคะ เราจะสร้างนะคะ คุณครูก็สามารถที่จะนะคะมอบหมายงานแบบทดสอบคำถามเนื้อหาหรือคุณครูจะสร้างเป็นหัวข้ออย่างเช่นสอนวิทยาการคำนวณเนี่ย มีกี่หัวข้อนะคะ คือว่าหัวข้อแรกก็คือ นะคะ การสร้างแอปพลิเคชัน ก็เพิ่มไปนะคะ หัวข้อที่2นะคะ ประโยชน์ของสารสนเทศ นะคะ คุณครูมีกี่หัวข้อคุณครูก็สามารถที่จะ ข้อมูล และสารสนเทศ นะคะคุณครูมีกี่หัวข้อคุณครูก็พิมพ์ลงไปได้แบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วพอคุณครูจะ มอบหมายงานนะคะ เรื่องแรกที่เราจะสอนกันก็คือการสร้างแอปพลิเคชันคุณครูจะมอบหมายงานนะคะคุณครูก็ไปคลิกสร้างนะคะแล้วก็ไปเลือก นะคะงานคุณครูจะมอบหมายอะไรให้เขานะคะ หรือคุณครูจะมอบเนื้อหานะคะคุณครูก็สามารถที่จะพิมพ์ลงไป ความหมาย ของ แอปพลิเคชัน ทีนี้คุณครูมีใบงานนะคะที่เป็น Microsoft Word Microsoft PowerPoint หรือจะเป็น PDF ต่างๆนะคะคุณครูก็สามารถที่จะคลิกเพิ่มแล้วคุณครูเก็บงานที่ไหนใน Google Drive หรือคุณครูมีลิงก์ นะคะคุณครูมีไฟล์หรือเป็น YouTube ก็ได้ลองคลิกนะคะคุณครูเก็บไฟล์ไว้ในคอมพิวเตอร์คุณครูก็ไปคลิกคำว่าไฟล์ เสร็จแล้วก็เลือกไฟล์จากอุปกรณ์นะคะ ถ้าคุณครู นะคะ สมมุติว่าคุณครูมี นะคะใบงานนะคะคุณครูก็คลิกเปิด แล้วก็อัปโหลดไฟล์ นะคะ ก็จะมีใบงานส่งไปให้นักเรียนละนะคะ เสร็จแล้วเราจะไปไว้ในหัวข้อไหนหัวข้อเรามีหลายหัวข้อใช่ไหมคะใบงานนี้จะอยู่ในการสร้างแอปพลิเคชันนะคะ เสร็จแล้ว คุณครูก็ คลิก โพสต์นะคะ ให้กับนักเรียนนะคะชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/2นะคะตรงนี้ก็จะมีมาละนะคะ เสร็จแล้วคุณครูมันไม่เรียงใช่ไหมคะคุณครูก็ขยับขึ้นไปได้ นะคะ ตรงนี้ ก็จะมีเด็กก็จะเห็นสื่อการสอนแบบนี้นะคะ นี่คือการ มอบหมายงานให้กับนักเรียนนะคะ เสร็จแล้วในฐานะนักเรียนก็จะเห็นใบงานของคุณครู คุณครูจะ มอบเป็นใบงานหรือจะเป็นแบบทดสอบต่างๆให้กับนักเรียนแบบนี้ก็ได้นะคะ นั่นคือการมอบหมายงานให้กับนักเรียนนะคะ นักเรียนเขาก็จะ เปิดใน Gmail ของเขา เขาก็เจอใบงานของคุณครู คุณครูมอบหมายงานให้เขาทำนะคะ ตรงนี้นะคะ หรือจะเป็นคลิปวิดีโอที่คุณครูสอนนะคะ คุณครูก็มอบหมายนะคะ พอมอบหมายเสร็จคุณครูก็อาจจะเป็นแบบทดสอบนะคะ ด้วย Google Form ก็ได้นะคะ หรือ จะเป็นด้วย การเขียนบรรยายอะไรต่างๆนะคะ แบบนี้ก็ได้โดยการส่งให้กับนักเรียนนะคะ นั่นคือการมอบหมายงานให้กับนักเรียนนะคะ ค่ะขอจบการนำเสนอคลิปการมอบหมายงานเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ